สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณ KruMana นะครับในวิชาว่ายน้ำ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกนะครับให้นักเรียนได้ฝึก อุปกรณ์ที่นักเรียนนะครับได้เห็นในภาพนะครับ นี่คือคิกบอร์ดนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับมีไว้สำหรับ นะครับฝึกการเตะขานะครับ ฝึกการเตะขาให้มีความชำนาญนะครับ วันนี้ เราก็จะมาเรียนฝึกเตะขานะครับโดยใช้ คิกบอร์ดในการฝึกนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับก็มา ชมคลิป แล้วก็ฝึกไปพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาฝึกคิกบอร์ดนะครับในการ ฝึกเตะขานะครับ เราจะจับในลักษณะจับสั้นนะครับคิกบอร์ด ในการฝึกจะมี2ลักษณะนะครับ นั่นก็คือคิกบอร์ดสั้นนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับและก็คิกบอร์ดยาวนะครับ วันนี้เราจะฝึกคิกบอร์ดสั้นเตะขานะครับ โดยการจับนะครับ ในลักษณะ เหมือนในภาพเลยนะครับในการจับ แขนเหยียดตรงนะครับจับในส่วน หัวของคิกบอร์ดนั่นเองนะครับ แขนเหยียดตรงนะครับ แล้วก็สะบัดปลายเท้านะครับให้ ตัวนะครับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ อย่างคล่องตัวนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนสังเกตปลายเท้านะครับสะบัดปลายเท้านะครับ ไม่เกร็งขานะครับสะบัดปลายเท้าให้ตัวเคลื่อนไปข้างหน้านั่นเองนะครับ ในภาพนี้นะครับในคลิปนี้ครับ การจับแบบนี้คือเป็นการฝึกที่ชำนาญแล้วนะครับคือเป็นการเพิ่มแรงต้านให้กับตัวเองนะครับฝึกการเตะขานะครับ ส่วนการเตะขาในคลิปนี้นะครับก็เป็นการเตะขาในท่ากบ แล้วก็ท่าผีเสื้อนั่นเองนะครับสองท่านี้นะครับเรา จะฝึก ก็ต่อเมื่อเราผ่าน การเตะขาท่าฟรีสไตล์แล้วนะครับ ในกรณีที่เราก้มหน้านะครับก้มหน้าลงเพื่อ ทำความเร็วนะครับทำความเร็วให้กับตัวของเรานะครับลดแรงต้านให้ตัวเองนะครับ ส่วนกรณีที่โผล่หัวนะครับ ก็คือ ขาเริ่มแข็งแรงและก็มีความชำนาญแล้วนั่นเองนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการฝึกเตะขาคิกบอร์ดสั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับได้ดูและศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการฝึกนะครับ เมื่อเราเปิดโรงเรียนนะครับ ลงสระได้นะครับ คุณครูก็จะฝึกให้เราได้ ปฏิบัตินะครับได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ